สวัสดีทุกคนค่ะกับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็น อี พี แรกๆเลยนะคะ กับข้อความด่วนถึงตัวคุณ แล้วข้อความนี้นะคะจะเป็นข้อความเกี่ยวกับเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าการที่เราจะรู้ได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของใครนะโบจะระบุให้ชัดเจนนะคะ แล้วคุณค่อยฟังต่อถ้ามันใช่ตัวคุณโอเคนะคะ หลักๆแล้วนะคะ เราจะโน้ตไว้เลยว่าคุณอยู่ในสถานะไหนโอเคนะคะ ข้อความด่วนถึงคุณสถานะคนโสด ข้อความด่วนถึงคุณสถานะคนคุยไม่ชัดเจน ข้อความด่วนถึงคุณสถานะคนมีคู่คนแต่งงานแล้วโอเคนะคะนะสำหรับวันนี้ข้อความด่วนถึงคุณสำหรับคนคุยไม่ชัดเจน มาฟังไปพร้อมๆกันค่ะ ว่าจะใช่พลังงานของตัวคุณไหมเบื้องต้นเดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนว่าคุณที่เข้ามารับชมรับฟังคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ คุณเกิดราศีอะไร คุณเกิดวันอะไร ถ้ามีความสอดคล้องและเชื่อมโยงกับสิ่งที่โบกำลังจะสื่อสารผ่านหน้าไพ่ให้คุณฟังต่อนะคะ โอเคนะ เราจะให้คำแนะนำที่ดีๆ และจะให้ข้อความที่ดีๆ และสัญญาณที่ดีๆกับคุณนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะรับฟังคำทำนายนะคะ โบขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่ส่งกำลังใจแล้วก็กด support ช่องมาทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อสินค้านะคะ เครื่องรางของมงคล หรือการที่คุณได้เข้ามาเปิดดวงนะคะ ดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ดี หรือที่คุณกดติดตามกด subscribe ช่องเราไว้ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage TikTok หรือว่าช่อง YouTube ก็ดี ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ทุกๆคนนะคะ มีมีความสนใจแล้วก็ ให้ความสำคัญนะคะ กับความรู้สึกทั้ง ตัวเราเองแล้วก็ตัวฝั่งตรงข้าม แล้วก็มีความสนใจกับคลิปคลิปโบนะคะ ขอให้คุณมีความสุขมากๆเลยนะคะนะะขอส่งต่อพลังงานที่ดีๆให้กับทุกคนเรามาดูกันดีกว่าว่า วันนี้นะคะ สถานะคนคุยไม่ชัดเจน ข้อความด่วนถึงคุณ อี พี นี้เราจะพูดเรื่องอะไร คุณคือใครคะ คุณคือใคร คุณคือคนที่เกิดใน ราศี พฤษภกันมังกรนะคะ มีราศีเมษและราศีกรกฎด้วยค่ะ พฤษภกันมังกร ราศีเมษและราศีกรกฎค่ะ ใช่คุณไหมคะ และคุณอาจจะเกิดในวันดังกล่าวนี้นะคะ ก็คือวันจันทร์และวันพฤหัส รวมทั้งคุณอาจจะมีวันที่เกิดค่ะ เป็นวันที่หนึ่ง วันที่สาม วันที่แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสาม สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบแปด สามสิบ และ สามสิบเอ็ด นะคะ นะ ถ้าใช่มาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เบื้องต้นเนี่ยสำหรับคนคุยนะคะ ไม่ชัดเจนในวันนี้นะ สิ่งที่เป็นข้อความด่วนถึงคุณนะคะ คือเรื่องอะไร เรามาดูกันดีกว่า คลิปนี้เป็นคลิปที่ทำ อี พี แรก อี พี แรกนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันเพิ่มเติมนิดนึงว่าเราจะเปิดไพ่แล้วเราจะอ่านไพ่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วมันจะเป็นเรื่องราวของคุณ แล้วก็ตัวเขา แต่คำว่าด่วนในที่เนี้ยคือคุณจะได้รู้ล่วงหน้าเป็นไกด์ไลน์ว่าเขาจะสื่อสารอะไรกับคุณ อยากพูดหรืออยากบอกอะไรกับคุณนะคะ อ่ะ ทีนี้ดูฝั่งเขานิดนึงค่ะ เขาคือใคร โอเค เขาคือคนที่ อ่า อาจจะเกิดในราศีที่โบเห็นนะคะ มิถุนค่ะ เมษ สิงห์ ธนู ตุล และกุม มิถุน เมษ สิงห์ ธนู ตุล และกุมค่ะ ตัวเลขในวันที่เกิดของเขานะคะ อาจจะติดเลขสาม เลขห้า เลขหกนะคะ สิบสาม สิบห้า สิบหก นะ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะคะ วันที่สาม วันที่ห้า วันที่หกนะ ทีเนี้ยด้วยพลังงานหน้าไพ่เนี่ย โบแอบเห็น เอ่อ ตัวเขาเองอะค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ไม่ค่อยเปิดรับเรื่อง เรื่องความรักสักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวเขาเองอะมีความรู้สึกว่าไม่ชอบความ toxic เกี่ยวกับเรื่องของความรัก แล้วก็ไม่ชอบมีปัญหาเรื่องรักๆใคร่ๆกับใครนะคะ แล้วก็ดูเหมือนตัวเขาเองเนี่ย ช่วงนี้มีความขัดแย้งกับตัวเองพอสมควรนะอาจจะยุ่งเรื่องงาน อาจจะยุ่งเรื่องปัญหาครอบครัว หรืออาจจะใดๆก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตของเขาที่ช่วงระยะเนี้ย มันมีเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งโดยเฉพาะกับคนของเขา กับคนของเขาในที่นี้ หนึ่ง กรณีแรกนะคะ ก็คือแฟนเก่า กรณีที่สองก็คือคนที่เขาอยู่ด้วย หรือคนที่เขามีความสัมพันธ์ร่วมด้วยนั่นแหละค่ะ หรือกรณีที่สามก็คือคนที่อยู่ในครอบครัว เหมือนตัวเขาเองอะค่ะ มีปัญหากับคนรอบตัว และสิ่งเดียวที่เขารู้สึกว่ามันแฮปปี้อะค่ะ ก็คือเรื่องราวระหว่างคุณและเขานะคะ เป็นสิ่งเดียวเลยที่เขารู้สึกแฮปปี้ในชีวิตในช่วงระยะนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าในส่วนของคุณความสัมพันธ์นะคะ ของคุณและเขามันเป็นลักษณะไหน ขออนุญาตดูนิดนึงนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ เป็นลักษณะของคนที่ว้าว มีความแบบ คือรู้ทั้งรู้แหละ มัน มันมีความรู้สึกว่า เออ เดี๋ยวขออนุญาตเอาไพ่ปิดนิดนึงนะ เออเดี๋ยวมันโดนแบนเออมันมีความรู้สึกว่าโบโบโบมองเห็นคนคนคนหนึ่งไงฮะซึ่งตัวเขาเนี่ยแหละ เหมือนกำลัง balance คนสองคนไว้อยู่ในความสัมพันธ์ หรือกำลัง balance ความสัมพันธ์ไว้ นะคะ คือไม่อยากจะให้ไม่อยากจะเสียใครคนใดคนหนึ่งไปจากชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าของเขาก็ดีหรือตัวคุณก็ดีนะคะ แต่ถ้าถามว่าคนคนนี้คุยหลายคนไหมโบมองว่าไม่ใช่ เหมือนเขาคุยแค่คุณ แล้วก็คนเก่าๆของเขานะคะ และโบเห็นถึง energy ของคนที่ มีความรู้สึกแบบต้องการนะคะในตัวคุณค่อนข้างมากนะคะ แต่ยังรู้สึกเสียดายคนเก่าๆอืมอยากได้คุณมากต้องการคุณมากแต่เสียดายคนเก่า และรู้สึกว่าช่วงนี้เหมือนเขาเงียบหายไปจากชีวิตคุณ เพราะเขากลับไปให้ความสำคัญกับคนเก่า หรือให้ความสัมพันธ์กับความสัมพันธ์เก่าๆ หรือเขาอาจจะเงียบหายไปจากคุณ เพราะเขามีเรื่องที่เขาต้องเยียวยาใจ อาจจะคนเก่าทำให้เจ็บปวดใจหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ เท่าที่เห็น energy ของเขาอ่ะมันเป็นคนที่แบบว่า จมอยู่กับอดีตแล้วก็ไม่อยากที่จะเดินไปข้างหน้าไม่ยอม move on จากเรื่องเก่าๆนะคะ เหมือนพูดว่าโอเคเลิกแล้วไม่เอาแล้ว แล้วก็เหมือนมีคุณอะมาฮีลใจแต่จริงๆแล้วอะการที่มีคุณอะมันคือการเติมเต็มในเรื่องอื่นมากกว่านะคะนะเท่าที่ดูจากเขาพยายามแบบ เหมือนกักขังความความความเป็นตัวคุณด้วยนะ แอบเห็นว่าเขาพยายามทำให้คุณแบบรู้สึกแบบ ไม่ไปไหนจากเขาอะยังไงเขาก็ไม่อยากให้คุณไปไหน ทีเนี้ยไพ่ อยากจะบอกเกี่ยวกับเรื่องราวของคนที่ณตอนนี้นะ โบมองว่าตัวคุณเองอะก็มีความรู้สึกว่าเขาอะ เฮ้ย action เข้าหาคุณหนักมากเลยอะ สิ่งที่คุณรู้สึกได้คือเขา action หาคุณหนักมากแต่บางครั้งบางทีนะคะแต่บางครั้งบางทีมันก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือน เหมือนเธอแบบเหมือนไม่ได้สนใจเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเธอถ้าเธอเป็นคู่กันจริงๆอะเธอก็ต้อง action มาหาฉันสิไม่ใช่ให้ฉัน action หาเธอฝ่ายเดียวแต่เร็วๆเนี้ยโบมองว่าไม่เกินสองวันสองสัปดาห์สองเดือนเขาจะ action มาหาคุณนะคะในเชิงที่เอ่ออยากเจออยากคุยอยากปาร์ตี้อยากอยากมาหาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อยากจะมานั่งคุยกันมาปรับความเข้าใจมาเคลียร์ใจมาอะไรอย่างเงี้ยนั่งกินนั่งดื่มกันอะไรอย่างเงี้ยมองว่าเร็วๆนี้ภายในระยะเวลาสองวันนะคะสองวันสอง เอ่อสัปดาห์นะคะสองวันสองสัปดาห์แล้วก็สองเดือนนะภายในระยะเวลาประมาณนี้นะคะนะ จาเป็นอะไรอ่ะ คุยกับน้อง น้องหมาแบบไปนั่งเล่นแบบ นั่งเลียเท้านั่งอะไรแล้วแบบ เสียงเขาเสียงเสียงเขาจะดังแบบงุกงิกงุกงิกงุกงิกอะ ตอนนี้นั่งกระดิกหางอยู่ตัวอยู่ข้างๆเนี่ยนะ <laughs> ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้เขาอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวเขาอยากจะบอกอะไรคุณ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณค่ะ ข้อความด่วนถึงคุณค่ะ ข้อความด่วนถึงคุณค่ะ เธอยังมั่นคงกับฉันอยู่หรือเปล่า เธอยังมั่นคงกับความรู้สึกของตัวเองอยู่หรือเปล่า เธอมีใครใหม่หรือยัง เธอเจอคนที่ เธอรู้สึกว่าเหมาะกับเธอหรือยัง ตอนนี้ เขารู้สึกกังวล มากๆเลยนะคะ กลัวว่าคุณจะเปิดช้อย เขาถามหา เขาอยากจะถามหาความมั่นคงกับคุณ ความมั่นคงในในใจอะค่ะ ว่าคุณยังยังรู้สึกดีกับเขาเหมือนวันแรกๆที่คุยกันไหม คุณยังรู้สึกว่า คุณยัง คุณคุณยังมีมีเขาแค่คนเดียวหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากอยากจะถามคุณนะคะ แต่โบเห็น energy ของคนที่แบบไม่รู้สึกผิดเลยเนาะว่า ตัวเองก็ ผิด ถ้า เขามีโอกาส บอกนะคะ สิ่งที่เขาจะบอกณตอนเนี้ย เขาเขารู้สึกได้ว่าสิ่งที่ มันเกิดขึ้นน่ะ มันทำให้ตัวเขาเองแบบ เหนื่อยนะ กับการที่จะต้อง balance คนสองคนไว้ในความสัมพันธ์นะ กับการที่จะต้อง ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีอ่ะ จริงๆก็อยากที่จะ มีความสุขกับเรา หมายถึงตัวคุณนะคะ อยากมีความสุขกับคุณ แต่ณตอนนี้ มันทำไม่ได้จริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้เราแบบ ทำในสิ่งที่เธอต้องการน่ะ มันทำไม่ได้จริงๆ อืม อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ โบแอบเห็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ แล้วก็ ดูเหมือนเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองมากๆนะคะ อืม ทีเนี้ยขออนุญาต confirm หน่อยว่าเขา รู้สึกกับคุณยังไง ขอไพ่อีกสองใบนะคะ เขารู้สึกกับคุณยังไงคะ คนคนนี้ โอ้ ตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ ก็คือเขารู้สึกว่าเขาอยากจะขอให้ตัวเองแบบ อยู่กับตัวเองนิดนึง อยู่คนเดียวนะ เขารู้สึกดีกับคุณค่ะ แต่ว่าณตอนเนี้ย ถ้าถามว่าระหว่างตัวเขาเองกับตัวคุณ แล้วก็กับอีกคนนึง เขารักใคร เขารักตัวเอง รู้สึกดีกับคุณ แล้วก็รู้สึกเสียดายอีกคน แล้วก็รู้สึกรักตัวเองมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกผิดกับคุณเช่นเดียวกัน เพราะสิ่งที่เขาทำอะค่ะ มันบอกชัดเจนว่ามันทำให้คุณเสียใจนะ เขาก็อยากจะขอโทษคุณนะ สิ่งที่เขารู้สึกก็คือรู้สึกดีกับคุณนะ แล้วก็รู้สึกอยากจะขอโทษ รู้สึกผิดนะคะ กับสิ่งที่เขาทำ แล้วข้อความทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่เป็นข้อความด่วนถึงคุณนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอให้ทุกคนที่รับชมรับฟัง อี พี นี้นะคะ มีสตินะคะ เพราะมันบอกชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเป็นสถานะที่ไม่ชัดเจน แต่อย่าลืมว่า energy ของเขาภายใน สอง วัน สอง สัปดาห์ สอง เดือน เขาจะ แอคชั่นมาหาคุณ และเขาจะพยายามทำทุกอย่างให้คุณมีความสุขนะคะ แต่ตอนนี้มันเป็นข้อความที่เขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณไปสักระยะหนึ่ง หรืออาจจะเงียบหายไป เขาอยู่ในโหมดนี้ค่ะ ที่หน้าไพ่บอก โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ พยายามดึงดูดแต่คำแนะนำที่ดีๆนะคะ สื่อสารอะไรที่ดีๆไปก็ให้คุณแบบได้มีโอกาสแบบเปิดใจเนาะ แล้วก็ลองปฏิบัติลองทำตาม ส่วนพลังงานในส่วนเนี้ยอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไป take it serious มันนะคะ ก็ดูเป็นไกด์ไลน์โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ